ครับผม FC ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเฟซพิทักษ์พงษ์วงมณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผม หลังหวยรัฐบาลออกเมื่อวานนี้นะออกเมื่อวานนี้นะ02ตรงๆเลยนะ02ตรงๆเลยนะ02ตรงๆเลยครับผม ตรงๆเลย02ตรงๆเลย วิ่ง2ตรงๆเลย วิ่ง2ตรงๆ แต่มันดันไปสลับกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยครับดูดิ อันนี้มันเป็นล่างนะครับ มันเป็นล่างพี่น้องมันเป็นล่าง แต่มันไปขึ้นบนครับผม02ตรงๆเลยแล้วก็ว่าวิ่ง2ตรงๆเลยครับผมนะ มันสลับกันครับพี่น้องหวยเจ๊เขาไม่รู้เจ๊เขาส่งมาผิดหรือเปล่าไม่รู้ครับผม แต่ดูบนนี่ครับผม เจ๊เขาให้วิ่ง6 6ลงล่างพี่น้อง6ลงล่างดูดิดูดิ ข้างบนออกอะไร202นะ202ครับผม202 6ลงล่าง2ขึ้นบน6ลงล่าง2ขึ้นบน สลับกันครับผม นะ แต่เลขดับเจ๊เขาเอาอยู่นะเลขดับเขาเอาอยู่นะเจ๊เขานะครับผมโอ้ย เวรกรรมเลยยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม FC ทั้งหลายนะ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับผม อย่างเงี้ย มีเข้ามีหลุดนะหวยนะ เจ๊เขาจับให้นะ20เขาวิ่ง2เขามั่นใจว่า2เนี่ยยังไงก็เขามั่นใจมากไหมเขากลับให้ด้วยเนี่ย0ไอ้20 02ไหมครับผมกลับให้ด้วยแต่มันดันไปลงล่างเอ้ยแต่มันเป็นดันไปขึ้นบนครับผมโอ้ย ดันไปขึ้นบน โอ้ตาย ออกอะไรครับผม ล่าง ออก6 6นะ โอ้โห เจ๊มี6นะ เวรกรรมนะโอ้ งวดนี้สลับกันนะ บนลงล่าง ล่างขึ้นบนนะโอ้เสียดายเสียดายมากเลยเสียดายตรงๆเลยนะ งวดหน้าว่ากันใหม่ครับผมงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับผม เล่นให้มีสติเล่นให้มีสติครับผมเล่นให้มีสตินะ เล่นให้มีสติครับผมอย่าไปอะไรทุ่มเทอะไรกับมันมากพวกเนี้ย เล่นแบบสนุกสนุกสนุกนะพอได้อะไรอะ ลุ้นหอมปากหอมคออะไรประมาณนี้นะครับผม มีเข้ามีหลุดครับผมโอ้แต่งวดนี้เสียดายเสียดายครับผมเสียดาย ครับผม ออก66นะข้างล่างนะถ้าเกิดไม่เบิ้ลเนี่ย ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะมีสิทธิ์นะ ไม่06ก็น่าจะเป็น26เนาะแต่26เจ๊เขาไม่ได้จับให้นะ แต่อย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าเกิดหัวดูหวยเจ๊เขาลองจับเองดูด้วยนะครับผมลองรู้ตัวจับให้ด้วยเจ๊เขาจับ28ให้ไหม แต่02เนี่ยตรงๆเลยแต่ขึ้นบนครับผม ขึ้นบนครับผม บนนะบนหลุดนะบนนะหลุดนะ ลงล่าง วิ่ง6ลงล่างสลับกันครับผม สลับกันครับ มาดูสูตร มา ครบบนครบล่างเจ๊เขานะ อะไรเงี้ยหวยออกอะไรครบบนครบล่างบนออก202ล่างออก66นะ เอามี6มี6เอาไงเนี่ย มี0บนนะมี0มี2นะ อันนี้คิดไม่ถูกอ่ะ มันหวยออกแบบนี้นะ เจ๊ก็บอกถ้าเกิด มาไม่ครบอ่ะถ้าเกิดอย่างบนนี้ถ้าเกิดมา2ตัวก็ถือว่าหลุด ล่างเหมือนกัน มาตัวก็ถือว่าหลุดแต่อันนี้ มาหวยออกแบบนี้นะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เอาดูเอาพี่น้องครับดูเอา FC ครับ ตัดสินกันเอาเองครับผมว่า มันเข้าหรือมันหลุดครับผม ดูซิว่าจะว่ามันเข้าหรือว่ามันหลุด วันนี้เดี๋ยวเจ๊เขาบอกเดี๋ยวเขาจะตัดให้เขาจะไม่ให้เยอะแบบนี้นะบางทีอาจจะมี6ตัวหรือ7ตัวประมาณนี้นะเพราะอันนี้มันเยอะไป นะ แต่งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะงวดแรกนะงวดแรกของเจ๊เขานะ ดูเอาครับผม พิจารณาว่า จะให้ไปทางไหนจะให้หลุด หรือจะให้เข้าอะไรประมาณเนี้ย ครับผม หรือไม่ก็ เสมอเสมอ นะเสมอ เสมอ ครับผม เสมออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มาดู สูตร เต็งโต๊ดนะ ก็ถือว่าหลุดนะเต็งโต๊ด3ตัว10ชุดนะเต็งโต๊ดนะ มี2มี2มี0นะแต่ไม่ได้จับ20ไม่มีนะคือหัวเจ๊เขามั่นใจ6มากเลย นะ ได้ดูศูนย์ไหมเจ๊เขามั่นใจ6มากเลยอ่ะก็เหมือน หวยลาวเจ๊เคยไหมไอ้ที่มา4ตัว เขาให้แบบติดกันเลย เขาให้4แต่4ไม่มางวดนั้น ที่จำได้นะพองวดที่2พองวดหลังมาเจ๊เขาก็ให้4เขาบอกยังไงก็ต้องมาทีนี้โอ้โหมา เพียบเลยมาครบเลยอ่ะ วันนี้เจ๊เขาก็บอกว่าเขามั่นใจ6มากเลยอ่ะ เขามั่นใจคือเขามั่นใจถูกหมดแหละ นะดูเนี่ย เขาให้วิ่ง6แล้วก็วิ่ง2อ่ะแต่ทีนี้ว่า มันสลับกันอ่ะพี่น้องนะอันนี้ก็คิดเอาเองอ่ะเนี่ย6ถามว่า6มาไหมมาครับ นะมาไหม2มาไหมมาครับผมมาหมดเลยอ่ะแต่ทีนี้ว่ามันคือว่า มันสลับกันอ่ะมันสลับกันอ่ะ นะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะขอแสดงความเสียใจด้วยครับผม นะครับผมก็ ดูไปครับผมดูติดตามกันไปอย่าไปอะไรมากมายอย่าไปเล่นเยอะอะไรเอาแบบ พอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นหอมปากหอมคอนะเล่นให้มีสตินะครับผมนะ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะลงให้ประมาณวันที่5นะเดี๋ยวให้เจ๊เขาส่งมาประมาณวันที่5นะครับผมประมาณวันที่5แต่วันนี้ก็มีหวยลาวนะหวยลาวนะอย่าลืมนะครับผมหวยลาวประมาณ5 โมงเย็นอ่ะเดี๋ยวผมจะลงให้นะให้เจ๊เขาส่งมาก่อนนะ ให้เจ๊เขาส่งมาก่อนเดี๋ยวให้เขาว่างก่อนตอนนี้เขากำลังนึ่งข้าวหุงข้าวอะไรของเขาอยู่นะ เช้าๆเขาก็จะยุ่งอ่ะ นะพอตกถึงเที่ยงอ่ะเขาก็จะ ว่างประมาณเที่ยงเขาก็จะว่างเขาก็จะคิดให้นะ เขาก็จะคิดให้จะทำให้นะอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกันไว้นะ กดติดตามกันไว้ ครับผม ดูกันไว้นะ เอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นแนวทางครับผมเอาไปเป็นแนวทาง นะโอ้ สลับหมดเลยนะสลับหมดเลยนะ สลับกันหมดเลยนะ สลับกันหมดเลย โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมนะเล่นแบบอย่าไปเล่นนะอย่าไปทุ่มอะไรมากมายนะครับผมอย่าไปทุ่มอะไรมากมาย เล่นให้มีสติครับผมนะ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม